สวัสดีครับ วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปไกลสุดๆเลยนะครับ กว่า 4,500 ปี เพื่อไปไขปริศนาของสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก นั่นก็คือมหาพีระมิดแห่งกีซ่าครับ สิ่งมหัศจรรย์หนึ่งเดียวที่ยังคงท้าทายกาลเวลามาจนถึงทุกวันนี้เอาละครับ เรามาเริ่มการเดินทางครั้งนี้กันเลย เลขหนึ่งที่เห็นอยู่นี่มันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะว่าจากบรรดาสิ่งมหัศจรรย์ทั้ง 7 แห่งของโลกในยุคโบราณเนี่ย มีเพียงมหาพีระมิดแห่งกีซ่าแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ที่ยังคงตั้งตระหง่านให้เราได้เห็นกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เรามาปูพื้นฐานกันก่อนเลยว่าพีระมิดที่ยิ่งใหญ่อลังการแห่งนี้ มันคืออะไรกันแน่ ใครเป็นคนสร้างแล้วมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ พีระมิดแห่งนี้ตั้งอยู่บนที่ราบสูงกีซ่าที่ประเทศอียิปต์ครับ ผู้ที่สร้างก็คือฟาโรห์คูฟูในยุคราชวงศ์ที่ 4 ซึ่งถ้าเทียบเป็นเวลาก็คือประมาณ 4,500 ปีก่อน แค่ลองนึกภาพตามนะครับว่าสิ่งก่อสร้างนี้มันยืนหยัดผ่านเรื่องราวในประวัติศาสตร์โลกมามากมายขนาดไหน ก็น่าทึ่งแล้วใช่ไหมล่ะครับ คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พวกเขาสร้างสิ่งที่มันมหึมาขนาดนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ ให้คนยุคโบราณทุ่มเทแรงกายแรงใจมหาศาลขนาดนี้คำตอบอาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคิดกันไว้นะครับ แน่นอนครับว่าจุดประสงค์หลักเลยก็คือการเป็นสุสานสำหรับฟาโรห์คูฟู แต่เดี๋ยวก่อนครับสำหรับชาวอียิปต์โบราณแล้วเนี่ยคำว่าสุสานมันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากๆเลย คือสำหรับชาวอียิปต์โบราณเนี่ยฟาโรห์ไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดา แต่เปรียบเสมือนเทพเจ้าเดินดินเลยทีเดียว ดังนั้นพีระมิดจึงไม่ใช่แค่ที่เก็บศพครับ แต่มันคือประตูสู่ความเป็นอมตะ หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็อาจจะเหมือนเป็นยานอวกาศแห่งยุคโบราณ ที่จะนำพาดวงวิญญาณของฟาโรห์กลับคืนสู่สรวงสวรรค์นั่นเองครับ เอาละครับ เรามาถึงส่วนที่น่าจะทำให้หลายคนทึ่งที่สุดแล้ว นั่นก็คือเรื่องของวิศวกรรมการก่อสร้าง ที่แม้แต่เทคโนโลยียุคใหม่อย่างเราๆยังต้องตั้งคำถามเลยว่า เฮ้ย พวกเขาทำได้ยังไง 2,300,000 ก้อน นี่คือจำนวนหินโดยประมาณที่ใช้สร้างพีระมิดแห่งนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันจะมากมายมหาศาลขนาดไหน แล้วหินแต่ละก้อนเนี่ยก็ไม่ใช่ก้อนเล็ก ๆ เลยนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วหนักถึง 2.5 ตัน ก็เทียบเท่ากับรถกระบะ 2 คันเลยนะ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ บางก้อนที่ใช้ในห้องสำคัญสำคัญอย่างห้องเก็บพระศพเนี่ยกลับหนักไปถึง 15 ตันคำถามคือพวกเขายกแล้วก็จัดวางมันได้แม่นยำขนาดนั้นได้ยังไงกัน ตอนที่สร้างเสร็จใหม่ ๆ เลยเนี่ยพีระมิดเคยสูงถึง 146.6 เมตรเลยนะครับ เทียบเท่าตึกสูงเกือบ 50 ชั้นได้เลย แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปยอดพีระมิดกับหินปูนขาวที่เคยหุ้มอยู่ มันก็ผุพังลงไปบ้าง ตอนนี้ความสูงเลยอยู่ที่ 138.8 เมตร แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงความยิ่งใหญ่ แล้วก็น่าเกรงขามไว้ไม่เปลี่ยนเลยครับ วัสดุที่ใช้ก็คัดสรรมาอย่างดีเลยครับ โครงสร้างหลักใช้หินปูนจากแหล่งใกล้ๆ ส่วนห้องสำคัญข้างในใช้หินแกรนิตที่แข็งแกร่งกว่าเยอะ และที่เด็ดที่สุดเลยก็คือผิวชั้นนอกสุดครับ ในอดีตเนี่ยเคยถูกห่อหุ้มด้วยหินปูนขาวขัดมันจากเมืองทูรา ลองจินตนาการดูสิครับว่าในยุคนั้นพีระมิดทั้งองค์จะส่องประกายสะท้อนแสงอาทิตย์สว่างจ้าขนาดไหน มันคงเหมือนกับอัญมณีขนาดยักษ์กลางทะเลทรายเลยทีเดียว และนี่อาจจะเป็นสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของวิศวกรรมยุคโบราณเลยนะครับ นั่นคือความแม่นยำที่มันน่าเหลือเชื่อมากๆ ฐานของพีระมิดหันไปทางทิศเหนือใต้ออกตกได้อย่างแม่นยำจนน่าขนลุกเลยครับ คลาดเคลื่อนไปแค่เศษเสี้ยวขององศาเท่านั้น โดยที่สมัยนั้นพวกเขามีเพียงดวงดาวนำทาง นี่คือหลักฐานชั้นยอดที่บอกเราว่า ความรู้ด้านดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์ของพวกเขานี่มันล้ำหน้าเกินยุคสมัยไปมากจริง ๆ หนึ่งในความเข้าใจผิดที่แพร่หลายที่สุดเกี่ยวกับพีระมิดเลยก็คือ ใครกันแน่ที่เป็นคนลงแรงสร้างมันขึ้นมา ภาพที่เราเคยเห็นกันในหนัง อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะครับ เรามาดูหลักฐานใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนความเชื่อของเราไปตลอดกาลกันเลย ภาพจำของเราคือภาพของทาสนับแสนคนที่ถูกเฆี่ยนตี บังคับให้ลากหินก้อนมหึมาใช่ไหมครับ แต่หลักฐานทางโบราณคดีสมัยใหม่กำลังจะบอกเราว่า เรื่องราวมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยแท้จริงคือช่างฝีมือผู้ชำนาญ และเกษตรกรที่มีเกียรติครับ ทีมงานก่อสร้างหลักๆเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มครับ คือกลุ่มช่างฝีมือประจำที่มีทักษะสูงมากๆ ซึ่งรัฐเป็นคนว่าจ้าง และอีกกลุ่มก็คือเกษตรกรที่มาช่วยงานในช่วงฤดูน้ำหลากของแม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นช่วงที่พวกเขาทำการเกษตรไม่ได้ ก็เหมือนเป็นการทำงานเพื่อชาติและเพื่อองค์ฟาโรห์นั่นแหละครับ แล้วเรารู้ได้ยังไงนั่นแหละครับ ก็เพราะนักโบราณคดีเขาได้ขุดค้นพบสิ่งที่น่าทึ่งมาก นั่นคือหมู่บ้านของคนงานและสุสานของพวกเขา ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากพีระมิดเลย โครงกระดูกที่พบแสดงให้เห็นร่องรอยการรักษาพยาบาลอย่างดีเลยนะครับ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน แถมพวกเขายังได้รับอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์อีกด้วย นี่คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า พวกเขาคือแรงงานที่ได้รับการดูแลและเคารพ ไม่ใช่ทาสที่ถูกทอดทิ้งครับ โครงการที่มหึมาขนาดนี้ เชื่อไหมครับว่าใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 20-27 ปีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากๆ และน่าจะเสร็จสิ้นภายในรัชสมัยของฟาโรห์คูฟูเองด้วย เป็นการแสดงถึงพลังการจัดการและระดมทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่มากๆของอาณาจักรอียิปต์โบราณ เวลาผ่านไปนับพันพันปี แต่พีระมิดแห่งนี้ได้ทิ้งมรดกอะไรไว้กับโลกของเราบ้าง เรามาดูกันครับ ในปัจจุบันนี้ กลุ่มพีระมิดแห่งกิซ่าได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก เพื่อเป็นการยืนยันถึงคุณค่าอันโดดเด่นในระดับสากล และแน่นอนว่ายังคงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผู้คนทั่วโลกใฝ่ฝันว่าจะต้องไปเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิต ถึงแม้เวลาจะผ่านไปกว่า 4,000 ปี แต่มหาพีระมิดก็ยังคงเต็มไปด้วยปริศนาครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างการใช้อนุภาคมิวออน ซึ่งมันคล้ายๆกับการเอ็กซเรย์พีระมิดขนาดยักษ์เลย ก็ยังคงช่วยให้นักวิจัยค้นพบห้องหรือโถงที่ซ่อนอยู่ภายในอย่างต่อเนื่อง คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ ยังมีความลับอะไรอีกบ้างที่พีระมิดแห่งนี้ยังคงเก็บงำเอาไว้ รอคอยให้เราไปค้นพบในอนาคต